ลงหน่อยไหม
อ่า
ความคิดดีนะ เพลงใหม่ไหมเพลงใหม่เราเพิ่งปล่อยไป
โอ้ เพลงเศร้าเลยเหรอ
เศร้าเกินหรือเปล่าพี่เฟสแอมว่าเราลองเพลงก่อนใหม่ไหม
อกหักเลยเหรอคะ
อ่า
เพลงที่สองอะ
ชื่ออะไรนะ
อุ๊ย เพลงมันเป็นเพลงที่ต้องให้ทุกๆคนช่วยเราใช่ไหมล่ะน้องหงยิ่ง
อ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะ ชื่อว่าเพลงกรี๊ดค่ะ หนูขอความร่วมมือทุกคนนะคะ กรี๊ดไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวหงยิ่งจะร้องว่า ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลย ให้ทุกคนตะโกนพร้อมกันดังๆว่า มา5 6 7 ใครอยาก
ใครอยากจะกรีดเอาเลยกรีดเลย เออเลิศ
เสียงดังฟังชัดขนาดนี้ งั้นเราไปกรี๊ดกันเลยค่ะ
อารมณ์ไม่ค่อยจะดีพอเจอแบบเนี้ยมันอยากจะกรี๊ดอาการเหมือนคนเมาเมาไม่อยากจะเหงา มันอยากจะกรี๊ด
อาการเหมือนเจอดาราพอเธอสบตามันอยากจะกรี๊ดอาการเหมือนเมนจะมาหงุดหงิดไอ้บ้ามันอยากจะกรี๊ด
Scream it loud, let it out, no control. Let the fire in your heart take the throne. Break the chains, take the stage, make it known. No more rules, this is our on our own. ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลย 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 ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดกรี๊ด ความรักเป็นซึมมันเศร้าไม่อยาก burn out มันอยากจะกรี๊ดอะไรก็แล้วแต่ดวงมันอยากจะทวงมันอยากจะกรี๊ดอาจารย์ก็กดคะแนนมันเครียดมันแค้นมันอยากจะกรี๊ดอาทิตย์ก็ไม่ได้พักงานโคตรจะหนักมันอยากจะกรี๊ด Scream it loud, let it out, no control. Let the fire in your heart take the throne. Break the chains, take the stage, make it known. No more rules, this is our on our own. ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลย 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 ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดกรี๊ด Can you hear me? Are you ready now?
No more silence, let it out, break out.
I won't fall, I won't bow. Scream it loud and make it count.
Look at me now, I'm breaking down. เสียงมันดังขึ้น every time. Shine your light, cut the time. บอกให้จริงมันไม่ไหว Crazy, I'm exciting. Woman draw the right needed. Just one, no stop. I'm stopping till I want. Keep it cool, I think.
Fire ชีวิตฉันไม่ต้องการใคร It's my time, I'll take the time. Burn it down, no what's the line. Scream and scream and break the chain. Break the rules and break the chains. No more holding back the flame. Queen is here, we take it higher. ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลยใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลยใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลยใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดกรี๊ดใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลยใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลยใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลยใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดกรี๊ด
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ
ไม่เหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อยเลยค่ะ
เมื่อกี้ทุกคนเสียงดังมาก แต่ว่าพี่ๆที่นี่อาจจะยังไม่รู้จักพวกหนูนะคะ งั้นพวกเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า 3 4
QViNT is here สวัสดีค่ะ พวกเรา QViNT ค่ะ สวัสดีค่ะฟินควีนค่ะ
สวัสดีค่ะยูมีควีนค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมควินค่ะ
สวัสดีค่ะเฟชชี่ควีนค่ะ
สวัสดีค่ะของยิ่งควีนค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน T-DAY Music Playground นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่เราได้มาที่นี่นะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักวงเรา วงเราชื่ออะไรนะคะสะกดยังไง
อ่ะ วงเราชัดๆนะคะ QVINT อ่านว่าควินนั่นเองค่ะ
ว้าว
ค่ะ
แล้วยังไง
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เพลงนี้นะคะ หนูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีค่ะ ใครมีทิชชู่มีผ้าเนี่ยหยิบขึ้นมาเลยนะคะ
มีใครมีไหมคะ
เพราะทำไมเพราะทำไมพี่เฟรเพราะทำไม
อุ้ยวันนี้คนนี้ผ้าใหญ่มากเลย เพราะว่าเราจะไป dance กันต่อที่เพลง
ผ้าเช็ดหน้าค่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไร รอได้
อ่ะเอา
อีกรอบหนึ่ง
อ้าว
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอเสียงให้กำลังใจทีม sound หน่อยได้ไหมคะ
วันเกิดใครหรือเปล่าคะ
อุ้ยสารภาพว่าเกือบร้อง Happy Birthday นะคะเนี่ย
พวกหนูลองรอได้ไหม
เอาไหม
ช่วยเก็บ
ว้ามาแล้ว
มาเลย
เจอเธอเมื่อไรหัวใจมันวิว ติดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน
หน้าตาของเธอก็แบบพอใช้ แต่ว่าหัวใจของฉันเปี่ยมล้น เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง
แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ
จะต้องทำท่ายังไง
จะพูดจะเริ่มยังไง
ก่อนใจ ฉัน มันปิ๊ง
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัว ใจ ไม่พูดไม่จาทำท่าเงียบขรึม ยิ่งเจอซึมซึมฉันยิ่งสับสน อย่าให้เธอเห็นผ้าเช็ดหน้าที่ทิ้งเอาไว้หลอกจนหัวใจเวียนวน
แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ
จะต้องทำท่ายังไง
จะพูดจะเริ่มยังไง
ก็ใจ ฉันมันปิ๊งช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัว ใจ
No ไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะ
เจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองตัวฉันบ้างล่ะ
อะตรงนี้ สีมองเห็นไหมจ๊ะ
อุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะ แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ
จะต้องทำท่ายังไง
จะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจ ฉันมันปิ๊ง
ที่ได้ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยเก็ ผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงเพราะหัว ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใครคว้า ไป เอาพร้อมกันช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงเพราะหัวใจ
โห
ว้าว
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้ เพราะว่าหนูเห็นทุกคนอะพึมพำช่วยเก็บ
ผ้าเช็ดหน้า
แต่เมื่อกี้สนุกกันไปละ เล่นผ้าไปละ แต่ว่าต้องเก็บผ้ามาซับน้ำตาต่อนะ
อุ้ยเพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเพลงต่อไป รักตัวเองสักทีค่ะ Self Love
ว้าว
ในแววตาเธอมีรอยความช้ำ แต่ฉันรับรู้ได้ความห่วงใย แต่วันที่เธอต้องการสักคน ที่เข้าใจ ฉันทำได้เพียงแค่มอง อยากจะดึง จะทำในใจกลัวทำให้เธอลำบากใจก็ไม่รู้ ว่าเธอต้องการไหมเป็นคำถามที่คงไม่มีความหมาย เมื่อวันนี้ฉันเป็นแค่คนข้างใจ ห่วงแค่ไหนก็ทำอะไร ไม่ได้ แต่ก็หวังว่ามันจะผ่านพ้นไป At the meantime take care Yourself.
I saw you break, I saw you hide, finding shallow walls inside. I wanna reach, I wanna stay, but love can fix you anyway.
Take me step aside for your own sake. I wish that I could equal silent now steady.
อยากจะดึงเธอจากหลุมในใจแต่กลัวทำให้เธอลำบากใจ
ก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการไหม เป็นคำถามที่คงไม่มีความหมาย
เมื่อวันนี้ฉันเป็นแค่คนข้างใจ ข้างใจ แค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็หวังว่ามันจะผ่านพ้นไป เพราะฉันนี้ไปอยากให้เธอรักตัวเองสักที อาจมีสักวันที่เธอได้รู้ ว่าฉันยังอยู่ไม่เคยห่างไปไหน ยังเฝ้ามองเธออยู่ไม่ไกล แค่วันนี้เธอนั้นต้องอยู่ตรงนั้นให้ไว เมื่อวันนี้ฉันเป็นแค่ของแค่ใจ ห่วงแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้
แต่ก็
หวังว่ามันจะผ่านพ้นไป In the meantime, take care of yourself, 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 yourself. ต่อจากนี้ไป ต่อจากนี้ไป เธอรักตัวเองสักที
รักตัวเองไม่เจ็บสักวัน รัก QViNT ก็ไม่เจ็บสักวันเหมือนกันนะคะ QVINT.official ทุกช่องทางนะคะ
อะไรเนี่ย นี่คืออะไรคะ
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราวง QViNT แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ T-DAY Music Playground นะคะ แล้วก็ SEARCH STUDIO นะคะ ที่ให้พวกเราวง QViNT เนี่ยได้มาเล่นในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยค่ะ สนุกมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ อ่ะจิบน้ำจิบน้ำ เพลงต่อไปมันไอ้นี่ไง มันเหนื่อยมันเหนื่อย
อ่ะมา เพลงต่อไปก็คือเพลงแรกของเรานั่นเองนะคะ
ถูกต้อง
ที่พี่แอมขัดหนู
ขอโทษได้ไหมล่ะ
รอบนี้จะขัดหนูอีกไหมคะ
ไม่ขัดรอบนี้ไม่ขัดนะคะ ปล่อย flow
อ่า มา
So we changing, so still wondering. Love is nowhere to จะเอาอะไรคะต้องการอะไรคะอยากได้อะไรคะ What do you want? จะเอาอะไรคะต้องการอะไรอยากได้อะไรคะ What do you want? What do you want? Yeah, tell me straight. Playing this games like it's checkmate. No tears, no pause, spill the truth. Say the words I'm waiting, you gotta prove. มาวนมาเวียนมาทำเป็นน้องต้องการอะไรคะทำตามแบบนั้นที่ยังแบบนั้นจะคิดอะไรนะ แก้มเบาๆหัวเบาๆจะเอาอะไรคะลูกค้าเบาๆมาเล่นแบบเนี้ยจะเอาอะไรคะ You got my head spinning round and round. มันติดอยู่ในเกมที่ไม่มีทางเอา You're something real justify บอกกันมาเลยถ้าจะเอาอะไร จะเอาอะไรคะต้องการอะไรอ่ะอยากได้อะไรคะ What do you want? จะเอาอะไรคะต้องการอะไรอ่ะอยากได้อะไรคะ What do you want? What do you want? Yeah, tell me straight. Playing the games like it's checkmate. Don't tease, don't pause, spill the truth. Say the words I'm waiting, you got the proof. Say you want me, I just wanna play. Touch me like that, ลองมาทำแบบนี้ บอกมาตรงๆไม่ต้องมา tease แค่พูดสักคำ baby please. You got my head spinning round and round. มันติดอยู่ในเกมที่ไม่มีทางเอา Always something real justify บอกกันมาเลยเธอจะเอาอะไร I'm not a toy, I'm not here to chase you. You're sure don't need space, don't sharing. Just give me the vibe, I don't need no out make up mine. Don't leave me hanging behind the line. Everyone you make us combine. If you are in boy, let's make it true. But if you're not, then I'm done with you. Yeah. อยากกินแบบนี้ฉันเริ่มจะไม่ไหวหัวใจมันเต้นแรงเกินไปเธอรู้ไหม If you're feeling me just let me show.
Let's make it clear to let me go. What do you want? Tell me right now. ใจฉันสั่นเธอรู้หรือเปล่า If you for real, then take my hand. Let's write the story till the end. Yeah. What do you want? What do you want? ต้องการอะไรอ่ะอยากได้อะไร What do you want? What do you want? Yeah, tell me straight. Checkmate, checkmate. Don't tease, no pause. Say the words I'm you gotta prove, you gotta prove, you gotta prove.
ว้าว ว้าวเลิศ ค่ะ พวกเรา QViNT นะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงมาได้ 3 เพลงแล้วค่ะ ก็อยากจะขอพี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยไปฟังแล้วก็ไปดู MV พวกเราเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ qvint.official นะคะ แล้วก็สามารถไปฟังเพลงพวกเราแล้วก็ดู MV พวกเราได้ที่ YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็น What Do You Want นะคะ กรี๊ด แล้วก็ Self Love ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ก่อนเราจะจากกันไปเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
ถ้าได้ขอให้ทุกคนทำรูปสัญลักษณ์ QViNT ได้ไหมคะ นิ้วก้อย
ชูนิ้วก้อยค่ะ นิ้วก้อย
ตรงอกข้างซ้ายค่ะ
ใช่ค่ะ อ่านั่ง
มา หนึ่งสองสาม
สองสาม ขอกล้องใหญ่หน่อยนะคะ
เดี๋ยวพวกหนูแอบขอวิดีโอด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพวกหนูจะพูดว่าใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลย แล้วก็พี่ๆทุกคนไหนกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ
ขอดังๆเลยนะคะ
น่ารักที่สุด
3 4
ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลย
ใครอยากจะกรี๊ดเอาเลยกรี๊ดเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละน่ารักมาก 3 4พวกเรา QViNT ขอบคุณค่ะ และนี่คือวง QViNT ค่ะ